โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ย ผมก็จะไปใน งานวัดโซนเฟียตายกัน พอดี Free Fire เขาจัดงานวัดอะก็เลยจะไป เดินเล่นหน่อย ไปกับชุดเนี้ย
Oh man,
เข้ากับธีมเลย
I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
โอเคแล้วขั้นตอนการไปนะกดหมายกิจกรรมแล้วก็จะอยู่ตรงเนี้ยสงกรานต์งานวัด
Starving.
Free Fire เข้าไปเลย โอเคครับตอนนี้ก็ เข้ามาอยู่ในงานวัดแล้วนะ มีช้างด้วยและมีของเล่นมากเลย ก็เยอะของเล่นอะ มาเล่นกับเพื่อนได้นะ แล้วคืออะไรเนี่ย7 เมษายนสงกรานต์งานวัด Free Fire นี่ช้างตัวผู้แล้วตัวเมียวะ ไม่มีเพศ ช้างเป็นเกย์ ไม่มีเพศอะไรล่ะมีอาถ้าช้างมีอานี่ตัวผู้เหรอ วิขี่ช้างกันเถอะ คนละตัวเลย เย้ง ตุ๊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 อันนี้ลูกบอลเตะได้เปล่า เตะไม่ได้หรอ เตะได้นี่ไง เตะยังไงเตะไปโคตรน้อยเลย อุ้ยกระโดดโคตรสูงป้ายอะไรเนี่ย สุขุมวิทซอย11น้ำโคตรลึกเลย ดีนะเนี่ยมันไม่เหมือนน้ำนะกรองอะไรที่มันน้ำเน่าอะ ตรงนี้คืออะไรอะ มีป้ายไหม บ้านผีสิง เฮ้ยมีเวทีหมอลำด้วย แต่แน่แน่แน่เพลงนี้ไม่ใช่เพลงรักแต่แน่แน่แน่ ไม่ต้องขึ้นบนเวที เอาเพลงอะไรดี ร้องประกวดนะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ดูทุกคนจะวุ่นวายมากเลย ไก่จ๋า ไม่ใช่ละไม่ใช่ทางผมแล้วเนี่ย เฮ้ยขึ้นวันนี้นึกถึงพี่ตูนเลยอะที่ปีนเสาเนี่ย พี่ตูนเหรอพี่เสกเหรอวะ โคตรเท่สาวน้อยตกน้ำเหรอ มีใครบ้างอะ ไม่รู้จัก ไม่รู้จักโอ้โหดูนม นี่ใครนี่อัตโต มันปาได้ไหมปาพี่อัตโตได้ไหม เฮ้ยปาไม่ได้อันนี้จีโน่นะ พี่จีโน่ ผมเติม Free Fire เขาด้วยเมื่อก่อนอะ ตอนนี้ยังเติมอยู่อะ เฮ้ยกระโดดต่ำละอันนี้ตู้อะไรอะ คืออะไร ประกอบเสื้อผ้า แล้วมันได้มันนับยังไง นับไม่ได้อะ โอ้นี่ไงเอาชุดสีไหนดี ชอบสีดำนะ แบบไหนสีดำ กางเกงสีดำ โอเค นี่ก็เท่อันนี้ประตูไปไหนอะ ขึ้นไปไหน เฮ้ยเป็นมุมสูง นี่กระโดดออกแมปได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นะ อย่าใครไปพิเรนนะ อุ๊ย เข้ามาก็จะทำบากแหละ อันนี้ก็จะเป็นคนละยำ คำแรกประทับใจคำต่อไปประทับส้วม <laughs> อร่อยทุกคำสวดอภิธรรมทุกคืน อะไรเนี่ย อันเนี้ยเล่นไข่ทรงเครื่องชื่อร้านโคตรเท กินไม่อ้วนเพราะบ้วนทิ้ง ได้วะ ก๋วยเตี๋ยวรวยแล้วเลิก อร่อยให้6สกปรกให้10แล้วใครมันยิงวะ เขายิงอะไรเนี่ย เฮ้ยแจ้งตำรวจดิมีคนยิงกันเนี่ย นม โตฮะ นมแก้วโตอ๋อนมแก้วโตร้านนมปั่น น่ารักกินฟรีหน้าตาดีห่อกลับ พอจะได้ห่อกลับกับเขาไหมเนี่ย <laughs> อันนี้อะไรอะ เมียสี่มีเกี๊ยวเดียวใช่เหรอ ชื่อแบบนี้จริงดิ โปรดสั่งเสียก่อนสั่งซื้อ จีนตะ อิ่มตีนไม่เจ็บตัว เตียงไก่ทอดด้วยเด็ด ขาน้ำครับน้ำส้มครับ นี่รถบ้านเหรอ เฮ้ย เอา อ่ะ เขาจะทำอะไรผมอ่ะ เกมยิงเป้าแล้วปืนจากไหนอะ ปืนจากไหนเนี่ย ของเล่นก็เยอะอยู่นะ อะไรเนี่ยเห็ดเมา ขึ้นได้ไหม มันน่าจะเป็นปลากัวเล็กๆอะ วิขึ้นโคตรยาก ไม่ใช่ขึ้นไม่ได้ อันนี้ประตูครับ วาร์ปไม่ได้ด้วย แล้วอันนี้คืออะไรอะ ถ้าผมคิดไม่ผิดน่าจะเป็น รถไต่ถัง ใช่ แล้วใครขับอะฉลาม เราจะลงไปตรงรถได้ไหมอะ เดี๋ยวรอให้เขาขับมาแล้วก็กระโดด เอา รถล่องหนอันนี้ขี่ได้ไหมเนี่ย แปลน แปลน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  ไม่ได้วะ แล้วเสียงปืนโคตรดัง คือในคลิปผมอาจจะลดเสียงปืนลงนะทุกคนอาจจะได้ยินไม่ค่อยดังอะ แต่ตอนนี้คือโคตรดังเลย อะยังไงอะ เฮ้ยเดี๋ยว แล้วดอกกุหลาบไปขึ้นตรงกระบองเพชรเนี่ยนะ ใช่เหรอเฮ้ยรถโคตรแรง ดูดิบัมทีนึงอะ อุ้ย แรงจัดอะ ดูนะ ดูดิ มา แต่รถบัมเนี่ยมันต้อง อันที่จริงมันต้องมีเพลงด้วยนะ คือเป็นเพลงมันๆแล้วก็เนี่ย ต้องเต้นอะ อันนี้ขึ้นได้ไหมชิงช้า โอ้โหกลับมากระโดดสูงอีกแล้ว ขึ้นไม่ได้อะ เหมือนเขาจะไม่ให้เราขึ้นอะ งั้นเราขึ้นแบบเนี้ย <laughs> ขึ้นแบบนั้นไม่ได้ก็ขึ้นแบบเนี้ย มันขึ้นไปสุดได้ไหม ไปกันโอ้ยโคตรสูง นี่อะไรเนี่ย มันไม่หมุนอ่ะม้าหมุนมันต้องหมุนดิ หมุนหมุนหมุน ไม่ได้เราจะถือพื้นไม่ได้ เดี๋ยวโดนจับ อันนี้น่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้วนะ คือ มวยทะเล แต่มีใครมาต่อยกับเราบ้างนะ เลยขึ้นไม่ได้ นี่ มีใครต่อยกับเราบ้าง คือถ้าใครต่อยเนี่ยผมต่อยแบบนี้เลยนะ ต่อยกันเปล่า วิดพื้นโชว์ไปหนึ่งสเต็ป มาดิ จ้า เอา ไม่เปรียวเลย มีอะไรให้เล่นอีกบ้างอะมันต้องมีอะไรซ่อนบ้างอะ มีอะไรไหมโอ้โห อะไรเนี่ย กระจกล่องหนเหรอ หมดแล้วอ่ะ เฮ้ยเพิ่งเห็นตรงนี้ ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสสูตรลูกชิ้น100 ปี ไม่มีคำคมอ่ะ โอ้โหดูลูกชิ้นดิ ลูกชิ้นโคตรโต อันนี้อะไรอ่ะ ส้มตำเปล่า ไก่ย่างส้มตำลาบน้ำตกยำคอหมู เจ้าเก่า อร่อยไม่ยำจำสูตรไม่ได้ เชียร์ <laughs> อันนี้ก็น่าจะเหมือนกันอ่ะ อันนี้คืออะไร เขาให้นอนบนโต๊ะใช่ไหม ไม่น่าใช่อ่ะ แล้วคืออะไรเนี่ยจะมาหม้ออะไรในหม้อเนี่ยนะ อันนี้น่าจะมานั่งบนทราย ได้อยู่นะ แล้วคือ คุณถือปืนเข้ามาในงานวัดเนี่ยใช่เรื่องเปล่า โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้มันไม่ค่อยมีอะไรครับผมมา รีวิวใน งานวัด Free Fire เฉยๆว่ามีอะไรบ้าง คือมันเข้าตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่คือไม่ได้เข้าไง ครับ เนี่ยแค่ สนุกเปล่า สนุกก็กดไลค์กด sub ไปด้วย ไม่สนุกก็ต้องกดนะโอเคบาย